บ๊อบอารัมเผย นาโอยะอาจจะดีกว่าแมนนี่ ปาเกียว โดยล่าสุดนั้นยอดโปรโมเตอร์บ๊อบอารัมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ถึงนาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลก WBC WBO พิกัด 122 ปอนด์ว่า นาโอยะ อิโนอุเอะเป็นนักชกที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อก่อนก็คือแมนนี่ ปาเกียว แต่ตอนนี้นาโอยะอาจจะดีกว่าแมนนี่ ปาเกียวก็เป็นได้ สำหรับตอนนี้บ๊อบอารัมโปรโมเตอร์ชาวอเมริกันของเขา มีแนวโน้มที่จะเชื่อว่า นาโอยะอาจดีกว่าแมนนี่ ปาเกียวแชมป์โลก 8 รุ่นจากฟิลิปปินส์ซึ่งก้าวขึ้นสู่การเป็นซุปเปอร์สตาร์ของวงการมวย ตลอดช่วงปี 2000 ถึงต้นปี 2010 สำหรับบ๊อบอารัมให้การสนับสนุนแมนนี่ ปาเกียวเป็นส่วนใหญ่ ในอาชีพการชกมวยของเขา บ๊อบอารัมได้กล่าวต่ออีกว่า ผมคิดว่าเขามีโอกาสที่จะก้าวไปสู่ระดับที่สูงสุด อาจจะเป็นที่รุ่นจูเนียร์ไลท์เวทหรือรุ่นไลท์เวท บ๊อบอารัมบอกว่า ถ้านาโอยะจะชกถึงพิกัด 140 ปอนด์คงเป็นเรื่องที่ยากเกินไป สำหรับนาโอยะ อิโนอุเอะนั้น จะชกรวมแชมป์โลกในรุ่น 122 ปอนด์กับทางมาลอน ทาบาเลสแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทของ WBA และ IBF จากฟิลิปปินส์ในช่วงปลายปีนี้ และเมื่อเร็วๆนี้ทางแมนนี่ ปาเกียวก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขายินดีที่จะช่วยแนะนำให้นาโอยะ อิโนอุเอะเพิ่มน้ำหนักขึ้นในพิกัดที่ใหญ่ขึ้นต่อไปนั่นเอง